เท้าแล้ว ก็ เดิน เดินขึ้นไป อันนี้คือมันมีบันไดเลื่อนด้วยเห็นไหม ปัญหาคือต้องถอดรองเท้าอ่ะ เราเหยียบไปเนี่ยนะ ตืด <laughs> ไม่เคยถอดรองเท้าเปล่าขึ้นบันไดเลื่อนเลย โอเค อันนี้เราถามเขาเทพทันใจอ่ะว่าอยู่ตรงไหน น้องไก่ก็ อ๋อ this one อ่ะ โอเค thank you.